ช่วยด้วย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 
ไปช้าๆนะมันเร็วหน่อยสิร้องเสียงดีนะมันอัดโอ้ไป เฮ้ย หมดให้ใครช่วย เรียบร้อยจะให้ใครช่วยไม่มีทางใครจะมาช่วย แม่โอ้ยแม่เย็นใกล้ทะเลหวม เฮ้ยอร่อยแล้วน้อง
ผมรักผิวคุณโอ้ย
เนียนซะไม่มีหอมละมุนละไมไปทั้งร่าง
ชวบชวบ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมายังไงวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย
อะไรเล่าอะไร
ปีปีศาจน้ำอ่ะ
ปีศาจน้ำเหรอ
เออนั่นนั่นนั่น เฮ้ยเดินในน้ำด้วยไอตัวมันแล้วเว้ยเฮ้ย
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
อะไรกำลังกิน
ปีศาจน้ำ
ปีศาจ
ปีศาจบ้ากันได้ยังไง
โผล่มาโดนแล้วปีศาจน้ำ
ลองเบ่งดูที่
ไหนดู
หันก่อหันก่อ
หันเนี่ยดู
ไปใส่วะ
ไหนไม่ไม่เนี่ย ใคร
หรือเขาคือ
เจ้าที่เรา
ใช่
เจ้าที่เราเออโลก
ใช่แล้ว ข้าจำไม่ได้ คนเราทำให้เรือมันร่วงไงนะ
เอ๊ะแล้วมันยังไม่จมน้ำตายอีกเหรอ
ไม่ไม่น่าเชื่อหรือเปล่าวะ
เฮ้ยนี่ตอนนี้มันสลือสลืมอยู่ฆ่ามันเลยดีกว่า
สลือ
มันกำลังงงๆไปเลย
งงอีก หัวอยู่
ย่องย่อง ตายแน่ ลองหลังตาย
มือใคร
เจาะเรือข้ารั่ว คุณจะตัดมือข้างหนึ่ง
แล้วถ้าเจาะยาง
ใส่หัวไป
เสียงหล่อด้วย
ไม่เอาไปต่อแล้ว
เจาะยางก็ไม่ได้เจาะเรือ
New เอ ที วี และ วี อาร์ ซี International ภูมิใจเสนอ กระบี่กระชากวิญญาณ วี อาร์ ซี เจ้าของลิขสิทธิ์เสียงเอกให้เสียงภาษาไทยและบันทึกเสียง
如果他朝得到宝剑在手，扬威于天下应是我，让世间错怪了我，谁令我性情悲哭当歌？悲哭当歌，乱世风雨多。让剑锋染满了血，才以鲜花清洗干戈。干戈不息，痛心叹奈何。人生且将血泪轻抹干，明知必须接受此痛楚，自古剑客一生孤独多，谁知伤心断肠竟是我，竟是我，竟是我，竟是我。